อืม อืมลำบากอีตายนี่วินมึงแหละแต่ลิงเทบานตายถึงแหละปีเตื้องใจกูมาขึ้นพลาวแต่ลิงมึงแหละแต่กูทำงานกันเหนื่อยตายแล้วนี่ขึ้นกันจังงูแล้วเออกะแกเอาพลาวแกว่าอีไปทำน้ำมันพร้าวกันนะมึงกินแรกแกอยากได้น้ำมันมะพร้าวกันถึงให้กูมาขึ้นเองเออเดี๋ยวกูลงไปก่อนไปแลกกับมึงก่อน เฮ้ย ถึงวินมึงกินแรกกูก็บอกแล้วว่าถ้าปีเตื้องได้เหี่ยวน้ำมันมะพร้าวใส่ไม่ไปสั่งก็คุณพลอยของคุณพลอยเมื่อกูชายตั้งแกไม่กว้างแกกูมาขึ้นพลาวมึงคือแรกมึงก็กินอยู่ใช่ไหมนี่น้ำมันมะพร้าวสกัดเรียบร้อยอยู่ในแคปซูลของคุณพลอยกะกูบอกเลยว่าดีจังพี่เจนเอ้ยมันเป็นเม็ดพันเนี่ยเธอมันกินดีอีอีวินมันกินแล้วมันจะช่วยเหลืองก้องไข้คอเหลืองบำรุงร่างกายขจัดอนุมูลอิสระไม่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระทำให้เอมนั่นแต่มันเนี่ยแล้วดี ลงในรถลม <laughs> แล้วอีวินเนอะแต่มึงไปสั่งนะดีทุกอย่างคือมันดีไม่มีคอเสียเลยนะมันเปล่าบำรุงไข้คอไม่เก็ตบำรุงเส้นผมกลัวปากกระจัดเชื้อโรคในปากเนี่ยน้ำมันมะพร้าวแบนคุณพ่อยกินแล้วบำรุงร่างกายบำรุงอะไรต่างๆระบบภายในมันช่วยให้สร้างสมดุลหมดแล้วไม่ตักแต่มาขึ้นในเสียเวลาอยู่ไปสั่งได้เลยฉันให้เบอร์อะไรเอา <laughs> ตั้งก่อน
ชั่น สอง กระปุก สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี ย้ำ สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี ห้า กระปุก หกร้อย บาท ย้ำ ห้ากระปุก หกร้อย บาท
ไปตาเธอสั่งแต่ดีจริง